อ่าถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองอ่ะ
ไม่แห้งครับ
ถ่ายรูปนิดหนึ่งหนึ่งสองสามโอเค
ใครแน่ล่ะ
แต่ก็สุขภาพโอเคเนาะ
เออโอเคอยู่
คราวที่แล้วมานี่ปีนึงแล้วเด้อ
แม่นปีนู้นบ่
ปีนึงแล้วปีกว่าน่ะ
เออ เออ
ปีกว่าแล้วครับ
ไก่แดงมันตายเด้
ฮะ
ปีนึง
อ่าอ่าตอนนั้นตายยัง ตอนนั้นเพิ่งเพิ่ง
ตอน ยังไม่ตายบ่
ตายตายแล้วนะ
มันตายปีกว่าแล้วบ่
ปีกว่าแล้ว
ถึงแล้ว เนอะ
แมนแมนปีกว่าแล้ว
โอ้คือเร็วแท้
เร็วเร็วโควิดแป๊บเดียว
อันไหน
ไอ้แดง
อาซุกนาแดงอ่ะอาซุกนาแดงเสียกี่ปีแล้ว
เอออาสุกนาแดง
เสียกี่เดือนล่ะ
อะอะโกด้วยยังจ่อยเส้นหนึ่งอยู่กับเราเลย ต่อตอนนั้นอีอีสิมายืม
เอ้าจะพูดอย่างอีก
มายืมว่าอยู่เราบ่อยู่ อียืมไปจำ แล้วก็พระสี่ห้าองค์ว่าว่าพระเอาออกใส่ว่าบ่ต้องหรอกไปจำแค่เดือนเดียวก็ออกมา ว่าเลยบ่ได้เอาออกว่าเลยเป็นพวงให้เลย
บ่
จนลืมไปเลย จนเราเสีย
<laughs> เออ
เอาเอาฟ้าไปส่งเตียงเล็กมาให้เอี่ยวเป็นในน้ำบัว ที่แท้เอาฟ้าจ่ายเงินเด้ ว่าบ่มีเงินดอก เอาฟ้าบอกว่าอันมามาส่งมาให้อาสุกนาแดง เนี่ย จักซอยเราจะอยู่บ่บ่เนี่ย
โอ้ยจะอยู่ได้ยังไงมันกี่ปี
โอ้ยมันเหลือล่ะ
เออ
แล้วมามามันละลายหายไปในอากาศไป
เนาะ บ่เหลือหรอก
ตั้งหลายหลายปีแล้วเด้
แล้ว
โอ้ย
ตั้งหลาย
แบบแบบ
บ่เหลือล่ะ
เราเราตายไปถึงป่านนี้แล้วเด้
ว่า มันมีอยู่แล้วมันสามสิบยี่สิบ
ยืม เรายืมไปเลยยืมไปจำซื่อๆเด้
สามสิบปีแล้ว
ยืมไปจำ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เดี๋ยวนี้ว่าจะใกล้กับบ่แล้วเด้
ว่าเป็นหยังหรอกว่าเป็นหยังล่ะเออสุดท้ายก็เอาไปไม่ได้หรอกเนาะ
บ่มีแล้ว บ่มา ช่างมัน เออ อย่าไปสนใจมันเริ่มนานแล้ว
เออ
อืมมันเป็นอดีตเขาเรียก
อ๋อใส่เอาไปไอ้แดงเอาขอไปจำบ่
จาก ขอไปจำเลยไงเห็นเบาเนี่ยเคยเบาให้ฟังอยู่นานละ
เดี๋ยว ทองจักบาท
ยังมีบ้านไหลเฮง
น่าจะเป็นอันนั้นมั้งไอ้ที่ป้าป๋าใส่บ่แม่นบ่ เทจำได้ตอนเด็กๆป้าป๋าใส่อันนึง
มีลูกสาวบ้านไหลเฮงอ่ะแค่นั่งอ่ะ ขายของเก่าอ่ะ ลูกสาวมันเป็นหมู่กับไอ้เจ๊เจ๊มาติดค่าเลขว่าสองแสนบ่จ่ายคือกัน
บ่
นี่ล่ะขอยังไงก็ขอบ่ได้
ใครก่อน
บ้านไหลเฮงอ่ะ
อ๋อนานแล้วหมูสนิทไอ้ติตี
ไหลให้
อันเป็นทนายความอยู่ซอยกับนั่น
เขาเลิกแล้วมามาเขาไม่ได้เป็นแล้ว
อ๋อบ่
เขาเลิกนานแล้ว
ไปอยู่ไหนล่ะบ่รู้
ก็อยู่บ้านเขานั่นแหละเขาก็บ่มีอาชีพอย่างเท่าไหร่
เป็นหยังอะซอยมีเงินหลายให้เขายืมปานนั้น
นั่นบอกเลย
นี่ล่ะ
เนาะ
เฮาก็ใจง่ายว่าจะเป็นหมู่กับเจ๊เจ๊
อากูหนูลี่ว่าบอเขาติดค่าเลข
เนาะ
ติดค่า
อ๋อ
เออ
เลขติดไป
ติดค่าเลข
เอาเก็บค่าเก่าเหลียวเหลียว
เรื่อย
ให้ให้แทงก่อน เดี๋ยวไปเก็บมาเรามาจ่าย
อ๋อ
ไม่จะต้มเฮาแบบนี้ไหม
เขา
อ๋อ
เฮาก็หวังให้มันถูกเราจะได้หักเนาะ
อ๋อ
โอ้ยดูเนาะ
มันเคยถูกเด้
<laughs> เคยถูก
มันเคยถูก
ได้หักบ่ล่ะ
บ่ได้แล้ว
บ่เคยถูกตอนนั้นมันก็มันก็หักไปเราก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
แล้วมันก็มาติดใหม่
อ๋อแบบนี้
อืม
เขาเรียก เขาเรียกยังอ่ะ สินเอ้ยให้เชื่อเชื่อ
เออ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
หน้าขายเลขให้เชื่อกันจังซี่ก็ต้องโดน
ให้เชื่อก็เป็นอย่างนี้แหละอืมต้องมีอ่ะ
ต้อง
ก็โดนแล้ว
มันเออติดหนี้หลายแท้ก็ไปเขาหลายขนาดนั้น
เยอะขนาดตอนเช้านี่มาม้าก็ไปตามยังจำได้นะสองปีจะสามปีแล้วอะ
เนี่ย ไปตามบ้านเขาอ่ะ
แต่เขาให้อยู่ เขาก็บอกเออ
บ่
เขาก็ช่วยๆกันนั่นแหละสงสารมามาเห็นว่ามาตาม
เด้อ อืม
ลงอุดรที่ไหนก็มาตามสามสี่รอบ
โอ้
โอ้เนี่ย
เขาก็เลยนั่น
ได้บ่ล่ะ
ได้มาก็เหมือนหาพันเลยไงอ่ะ
อ๋อแต่
ติดติดเออก็ได้มาได้ล่ะ
ได้ได้อีหมื่นกว่าบาทเราบัญชีว่าก็บ่เห็น มันดูบัญชีอยู่หมื่นกว่าบาท